สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซนะครับสำหรับงานบอนไซของเราแล้วนะฮะย่างเข้าหน้า หนาวหน้าร้อนหน้าแล้งเนี่ยไม้จะเกิดการพักตัว ไม้บางชนิดก็ผลัดใบนะครับ นะฮะเราก็สังเกตเอาก็แล้วกันนะฮะการพักใบการพักตัวของไม้ผลัดใบเดี๋ยวก็แตกใหม่นะครับ แล้วก็ไม้จะสวยผมว่าสวยหน้านี้เพราะว่าข้อเขาจะสั้นลง นะการจะเจริญเติบโตจะช้าจะมีน้อยแล้วก็ ข้อจะสั้นลงอย่างเช่นไม้ที่ข้อยาวก็สั้นลงถ้าหน้าฝนนะครับไม้ก็จะงามจนเกินไปนะครับ สร้างฟอร์มได้ยากในบางชนิดนะครับ อย่างเช่นโมกหนูลาต้นนี้นะครับผมสังเกต 2-3 เดือนแล้วนะฮะใบเขาค่อนข้างที่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะเราสังเกตเอากันแล้วกันนะครับเราอยู่กับเขาทุกวันทุกวันเนี่ยจะสังเกตได้เองนะฮะเราก็ดูข้างนอกไม่พอเราก็ต้องดูที่ระบบรากด้วย นะฮะรากเน่าไหมเรารดน้ำมากเกินไปหรือเปล่าดินแน่นไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันในรายละเอียดนะครับ มาดูครับ ผมจะให้ข้อสังเกตนะฮะโมกหนูลา ถ้าลักษณะใบที่แท้จริงของเขานะฮะลักษณะใบเขาจะมีลักษณะ แบบนี้ครับ จะมีเขียวเหลืองติดด่างในใบเดียวกันนะฮะก็จะเป็นออกลักษณะออกด่างๆนะฮะแต่ถ้าเหลืองเป็นจีวรพระเลยนี่แสดงว่าธาตุอาหารไม่ดีนัก นะครับก็ให้สังเกตเอานี่ไม่เจริญเติบโต รู้สึกว่าจะทิ้งใบอยู่นะฮะก้านนี้นะฮะนี่ทิ้งใบร่วงไป นะฮะใบร่วงไปนะฮะสังเกตให้ดีว่าถ้าร่วงแล้วในลักษณะนี้นะครับถ้าเรารดน้ำเพียงพอแล้วยังร่วงนั้นแสดงว่าระบบรากมีปัญหานะครับ พอเราเลี้ยงเขาในที่จำกัดระบบรากก็น่าจะแน่นเกินไปเวลารดน้ำไม่ระบายนะครับ นะตรวจสอบเนี่ยอย่างเงี้ยทิ้งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกต้นหนึ่งครับที่แตกต่างกัน อย่างต้นนี้นะครับสร้างรายละเอียดนะฮะสร้างพร้อมกันเนี่ยเขาจะ มีใบแตกมานะฮะสีค่อนข้างสดใสนะฮะ เนี่ยครับสีสดใสกิ่งก้านยาวออกมานะครับในรายละเอียดอย่างเงี้ยที่เราต้องการ เนี่ยอย่างนี้ครับไม้แสดงว่าไม้เขาไม่มีปัญหา นะครับเจริญเติบโตได้ดีเราก็สามารถที่จะคัดกิ่งนะครับเข้าลวดนะฮะ สร้างรายละเอียดออกมาได้อีกนะครับอันนี้ผมไม่เห็นความแตกต่างระหว่าง2ต้นนี้นะครับ เนี่ยฮะต้นที่ปกติจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนต้นนี้นะฮะผมให้ดูเลยนะครับ ต้นนี้เป็นไม้ที่จบแล้วเหลือสร้างรายละเอียดอีกเล็กน้อยนะครับ นะแล้วทีนี้ว่าปัญหาคือเวลาเรามองไปเนี่ยมันจะเฉาๆนะฮะทั้งที่ก็ดูแลเหมือนกัน นะครับผมก็เลยมาเขี่ยรากดู นะครับก็มาดูที่รากกันแล้วกันนะครับลักษณะรู้สึกจะแน่นนะฮะ รากก็โอเคอยู่นะครับโดยธรรมชาติโมกนั้นตายยากนะครับ นะพวกโมกตระกูลโมกแล้วก็ ขึ้นอยู่ กลางน้ำนะฮะอยู่น้ำริมน้ำนะริมชายคลอง นะครับก็สามารถที่จะมีชีวิต เจริญเติบโตได้ดีอยู่นะครับ ถ้าเขาตายนะฮะรากเน่าเขาก็จะขึ้นใหม่ครับ เดี๋ยวผมเขี่ยดูนะครับรู้สึกว่าเขาก็มี รากอยู่ครับแต่ราก บางส่วนก็ไม่โตไม่เจริญเติบโตต้องดูฮะรากเขาขาวใหม่เนี่ยเขาจะแทงเขาจะแตกรากมาใหม่ นะครับแทนอันเก่าที่ตายไปนี่เป็นธรรมชาติของเขาเลยนะครับ ในลักษณะนี้ดินแน่นครับในความชื้นตลอดเลย นะครับโอ้มีไส้เดือนด้วย นะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับต้องเปลี่ยนต้องเอาดินเก่าออกแล้วก็ นะครับเติมวัสดุปลูกใหม่นะครับ มาดูนะครับรากก็เจริญเติบโตดีอยู่ นะครับในส่วนบนแต่ว่าดินจะแน่นนะฮะแน่นจนเกินไป นะครับ ไม้กลุ่มนี้นะฮะเป็นไม้ที่ทนน้ำนะฮะน้ำแช่น้ำขังไม่ตาย โดยธรรมชาติของเขานะครับ แต่ถ้าเรามาเลี้ยงในที่จำกัดนะฮะข้อที่เขาจะ ตายก็คือ เวลาเราให้ปุ๋ยอะฮะให้ปุ๋ย นะครับ ปุ๋ยแล้วเขาก็จะน็อกครับจะไหม้ ใบร่วงนะครับในลักษณะนั้นนะฮะต้องระวังนะครับในเรื่องการให้ปุ๋ย แต่ผมจะใช้วิธีการเปลี่ยนดินนะฮะ ผสมเลย ตอนที่เปลี่ยนดินเนี่ยฮะเราก็ดูแล้วกันนะครับ ปุ๋ยคอกผมก็ใส่นะครับถ้าเราไม่มีเวลาจริงถ้าดูไม้โทรมๆแล้วก็ เอาปุ๋ยคอกโรยรอบๆเขาก็ได้อยู่นะครับ เนื่องจากเขาอยู่ในที่จำกัดการระบายน้ำนะครับไม้ในลักษณะนี้ เนี่ยใบก็จะไม่งาม นะครับจะไม่เจริญเติบโตเพราะว่าเป็นการพักตัวในฤดูกาลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ในเรื่องของการเตรียมดินนะครับ ก็จะมีไส้เดือนอยู่นะผมปล่อยไส้เดือน ก็ช่วยได้อีกแรงนะครับแต่ว่าข้อสำคัญคือถ้าธาตุปุ๋ย มากเกินไปเนี่ย ก็ไม่เป็นผลดีนะฮะก่อระบบรากของเขานะครับ ระวังกิ่งหักนะฮะถ้าโค่นลง เนี่ยครับข้างล่างเดี๋ยวผมจะต้องเอาออกเยอะเลย หน้าดินหนา นะครับ เดี๋ยวออกเยอะหน่อยครับ รากก็ดีอยู่นะครับข้างล่าง ดินอยู่ใต้ตรงที่จัดรากครับ แผ่นหนุนจัดรากครับแผ่นซาลาเปาอะไรประมาณนี้ครับ ถึงว่าหนักครับ ต้นนี้หนักมากเลยครับ เอาล่ะครับกระถางก็จะใช้กระถางเดิม หากระถางที่ จริงๆแล้วผมชอบกระถางบานดอกครับ ลักษณะแบบนั้นนะแบบนี้มันจะตอบแล้วมันจะเป็น90องศา แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งครับ มันจะยึดต้นไม้ถ้าเข้าต้นไม้เข้าไปแล้วมันจะยึดอยู่ นะครับผมจะไม่ กะจะไม่รัดลวดนะครับเพราะว่าไม้ประมาณ ฟุตเดียวเองนะครับประมาณ1ฟุตก็คงไม่หล่นนะครับ ไม่เป็นอันตรายเท่าไหร่ ใช้หินภูเขาไฟนะครับ ลองก่อน เป็นการระบายน้ำนะครับแล้วก็มันเย็นดีครับ ในส่วนของรูระบายน้ำก็มีอยู่แล้วนะครับใน2ส่วน นะครับ ใบ อาหารนะครับผมจะใช้ ใบก้ามปู ที่หมักแล้วนะครับ แล้วก็ผสมแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะผสมจน หมักจนละเอียดแล้ว ธาตุอาหารเราก็สามารถใส่ที่หลังได้นะครับเราก็ดูแล้วกันเราเปลี่ยนดินประมาณผมบางทีก็เป็นปีครับ8 เดือน10 เดือนปีหนึ่งครับบางที นะครับกว่าจะได้เปลี่ยนอีก นะครับประมาณนี้ มันจะดีอย่างหนึ่งไม่ยุบตัวเยอะนะครับ ประมาณนี้ สูงไปนิดนึง ก็เป็นที่เรียบร้อยครับได้ ลองเปลี่ยนดิน นะครับเอาดินเก่าออกเยอะเลยครับประมาณสัก 60-70% นะฮะเป็นดินเหนียว เป็นดินที่ปลูกนะครับปลูกที่เวลาเราลงดินนะฮะ เป็นดินเหนียวดินกรุงเทพเป็นดินตะกอนปากแม่น้ำครับจะมีลักษณะความเหนียวเหนียวเลยนะฮะเหนียวเหมือนดินปลูกบัว นะฮะทีนี้พอเรา จัดรากลงดินแล้วเวลาขุดขึ้นเนี่ยฮะเวลาติดมาเนี่ยเราก็ต้องเก็บไว้หมดเพราะว่าเราจะยังไม่สางราก นะกลัวตายนะครับเพราะนะเก็บไว้พอเราเลี้ยงเราลงกระถางเราก็กลัวตายนะเราก็จะเลี้ยงเขาไว้งั้นนะครับ ส่วนท่านนำไปเลี้ยงก็สามารถที่จัดรากนะฮะถางรากใหม่ ฮะค่อยๆเอาออกนะจนแน่ใจว่าเขาไม่ตายอย่างเงี้ยนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ รากเขาเยอะอยู่ครับ แล้วก็ใส่ที่ระบายน้ำนะครับ หมายความว่าใส่หินภูเขาไฟให้ระบายน้ำดี นะก็เชื่อว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ดีต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอนะครับ แบ่งปันกันนะฮะ เดี๋ยวถ้าตายแล้วจะบอกครับ <laughs> นะฮะตายยากครับไม้ในลักษณะนี้นะฮะเราก็ดูแลใส่ใจทุกๆวันกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ